ไปติดตามที่ประธานวิปรัฐบาลครับได้ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมได้มีมติในการเลื่อนการพิจารณานะครับสำหรับร่างกฎหมายโอนงบประมาณไปเป็นสัปดาห์หน้าครับหลังคณะกรรมาธิการวิสามัญยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จขณะที่ในสัปดาห์นี้ครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงคณะกรรมาธิการที่ศึกษาปัญหาของ ซี พี ที พี พี ครับ นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลได้กล่าวถึงภาพรวมการประชุมวิปรัฐบาลเมื่อวานนี้ว่าที่ประชุมได้มีการพิจารณาวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้โดยมีวาระที่สำคัญคือการพิจารณายติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการการแก้ไขปัญหาภายใต้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และยติการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาหากรัฐบาลจะอนุมัติลงนามในข้อตกลง ซี พี ที พี พี หรือความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายพรรคการเมืองได้เสนอยติดังกล่าวเข้ามาโดยวิปรัฐบาลยินดีที่จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญทั้งสองคณะแต่ต้องพิจารณาถึงกรอบระยะเวลาในการพิจารณาและจำนวนคณะกรรมาธิการซึ่งจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมาธิการเต็มคณะเพื่อให้ครอบคลุมในทุกพรรคการเมืองเช่นเดียวกับคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาความตกลง ซี พี ที พี พี ที่ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนเดือนสิงหาคมนี้ขณะที่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายนั้นในวาระสองและวาระสามนายวิรัชกล่าวว่าเบื้องต้นร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวจะเข้าสู่การพิจารณาในวาระสองและวาระสามของสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เนื่องจากในชั้นของคณะกรรมาธิการมีรายละเอียดพิจารณาค่อนข้างมากและคณะกรรมาธิการวิสามัญจึงไม่สามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จได้ภายในสัปดาห์นี้แต่ยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้กำหนดให้เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ